ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับ ในนั้นสูตรโบราณครับสูตรคำนวณ เพื่อไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ครับสูตรนี้ก็เป็นสูตร สูตรใหม่ครับ เพิ่งสิเอามาลงเป็นงวดแรกครับ สูตรนี้ งวด วันที่สิบหกเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ สูตรนี้ก็เป็นเด่นคงที่ครับเอาเด่นคงที่ก็คือสี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า แล้วก็มาตัดกับสูตรนี้ครับ สูตรนี้ก็ได้มาจากหลักหน่วยบนครับหลักหน่วยบนบวกแปดคงที่ ก็ได้ศูนย์ สาม หกครับ สูตรนี้บวกทีละสามแต้มครับ ให้ได้สามหลัก สูตรที่สองนี่ครับใส่หลักแสนครับหลักแสนคือเก้าบวกเก้าคงที่ครับ ก็สิได้แปดเก้าศูนย์สูตรนี้เดินทีละแต้มครับให้ได้สามหลักคือกันครับ ก่อนสิเข้าไปเมืองสูตรคำนวณก็ฝากคำเตือนครับพี่น้อง คำเตือน สูตรคำนวณนี้เป็นเพียงแนวทางการหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นให้ท่านใช้ดุลพินิจในการรับชมครับ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนเหตุการพนันที่ผิดกฎหมายได้เลยทั้งสิ้นครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ก็ขอบคุณพี่น้อง ทุกคู่ทุกคนครับที่เขามาเมืองเขามากดติดตามเขามากด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับ ครับวันนี้ก็ไปเบิ่งสูตรกันเลยครับเข้ามาเบิ่งสูตรกันเลย ก่อนสิเอาสูตรนี้ไปตัดครับ ก็มาเมือง เลขมันสีมือส้นกันอยู่ตัวหนึ่งครับ คือศูนย์ นี่ครับ มันส้นกันตัวหนึ่งเขาก็เอาตัวเดียวครับ ตัวนี้ก็ตัดทิ้งไปครับ ก็สิได้ศูนย์ สาม หก แปด เก้า เรามาจับคู่กับสูตรนี้ครับสูตรเด่นคงที่สูตรนี้ ก็สิได้อยู่ สาม สี่ สามห้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า หกครับ โอ้ยลืมลืมตัวหนึ่ง ศูนย์ครับศูนย์ก่อน ก็เป็นศูนย์สี่ครับ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สามสามไปแล้วหกครับอันนี้หก นี่ครับหก หกสี่ครับ หกห้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า แปดครับ แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าครับ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ซ้ำกันตัวหนึ่งครับ เก้าแปด นี่พี่น้องก็สูตรนี้ครับพี่น้อง คือเอา หลักพันครับบวกกัน เก้าบวกเก้า ได้สิบแปดเอาแปดครับแปดเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นเก้า บัดนี้ก็ใส่ สูตรหนึ่งก็ใส่หลักร้อยกับหลักหน่วยบนครับ หลักร้อยคือสามครับ หลักหน่วยคือสอง บวกสามคงที่ครับ สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด ได้แปดกับเก้าเพิ่มทีละแต้มครับ มันซ้ำกันครับ ขันมันซ้ำกัน ก็เพิ่มเป็นศูนย์เป็นหนึ่งครับ สองตัวนี้ตัดทิมครับ ก็สิได้เด่นแปดเก้าศูนย์หนึ่งครับ ก็มาตัด เอามาตัดสุดนี้ครับยี่สิบห้าสุดนี้ครับ เริ่มตั้งแปดครับ แปดก็มีแปดศูนย์ สามแปดหกแปด แปดแปดเก้าแปด แปดเจ็ด แปดห้าแปดสี่ เก้าครับ เก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ด เก้าเก้า เก้าหก สามเก้าศูนย์เก้า ศูนย์ครับ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด อันนี้เอาสูตรนี้ครับมาตัด ก็ใส่หลักหน่วยครับเฮ้ยหลักสิบหลักหน่วยบน หลักสิบหลักหน่วยล่าง บวกหาคงที่ครับ บวกกันได้เท่าใดก็มีค่าเท่ากับ x ก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งครับ มันก็สิได้สามหลัก นี่ครับ มันก็เข้ามาเลยแหละครับ งวดนี้ได้หกเจ็ดแปด หก เจ็ดแปด ก็เอามาตัดสุดไอ้ สุดที่วงกลมไว้นี่ครับ หก ก็มีหกแปดครับ หกแปด หกเก้า เจ็ดครับ ก็มีศูนย์เจ็ดครับ แปดเจ็ด เก้าเจ็ด แปด ก็มีศูนย์แปด ศูนย์แปด สามแปด แปดแปด แปดเก้า แปดห้า แปดสี่ อันนี้ก็ใส่สูตรนี้ครับพี่น้อง สามตัวบนสองตัวล่าง เอาแต้มสูงสุดครับนั่นคือแปด แปดก็เมืองล็อกแปดนี่ครับ สูตรนี้ครับ ก็ได้สามหกเก้า สามหกเก้า ก็มาตัดสูตรนี้ครับ สาม สามก็มีสามแปดครับหก หกก็มีหกแปดหกเก้า เก้า ก็มีเก้าเจ็ด แปดเก้า นี่ครับ หน่อยลงมาเรื่อยๆแล้วครับ ขอนลงมาเรื่อยๆแล้วครับ แบบนี้ก็สูตรนี้ครับ พันบวกพันร้อยบวกร้อย บวกหนึ่งคงที่ครับได้เท่าใดก็มีค่าเท่ากับ x ครับบวกหนึ่งบวกหนึ่ง เนี่ยครับมันก็เข้ามาเรื่อยครับ งวดนี้ได้ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด ก็มาตัดชุดที่วงกลมไว้นี่ครับ ห้า ห้าไม่มีครับ มีหกครับหกแปดหกเก้า หกแปด หกเก้า เจ็ด ก็มีเก้าเจ็ดครับ เนี่ยครับได้สามชุดครับเนี่ย ส้นกันที่หกแปดหกเก้าครับ หกแปดหกเก้า นี่ครับสูตรโครงสร้างนะครับ คลิปที่แล้วครับ มาบ่มาบ่มีให้หูครับเลข เฮ็ดตามสูตรครับสูตรมาจังได๋ก็เฮ็ดไปจังซั่นครับพี่น้อง มันก็ได้ ตัดแล้วก็เหลืออยู่สามชุดครับ กันพี่มพี่น้องบ่มักในสามชุดนี่พี่น้องก็เบิ่งในห้าชุดนี่ครับ นี่ครับ นี่เก้าเจ็ดครับ มักบ่ครับในชุดนี่ กันบ่มักในชุดที่ผมตัดให้นี่ครับ ก็หาวิธี ตัดไปเรื่อยๆแหล้วครับพี่น้องจนกว่ามันสิ คอนเข้ามาเรื่อยๆครับ ก็มีอีกสูตรหนึ่งครับที่สิมาตัด สูตรนี้ก็ได้ เลขคงที่ครับ เลขคงที่คือหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สูตรนี้เอาหลักหน่วยหลักสิบ เอาหลักสิบไหมล่ะครับหลักสิบล่าง หลักสิบล่างบวกกันครับ หลักสิบล่างบวกกัน แปดบวกแปดครับ สิบล่าง สิบล่างแปดบวกแปดได้สิบหก เอาหกครับ หกไปบวกหนึ่งครับบัดนี้เอาหกไปบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่ง เจ็ดบวกเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดครับ ขอโทษขออภัยครับเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่เอาสี่ แล้วก็สี่ไปบวกหนึ่งครับได้ห้า เนี่ยครับ ในงวดสี่จะมานี่ต้องมีเลขในสี่ตัวนี้แหละครับ หกเจ็ดสี่ห้าต้องมีตัวหนึ่งครับมา เนี่ยครับหกเจ็ดสี่ห้า ก็มี มีหมดเลยครับ ทั้งสามตัว หก เจ็ด อีกสูตรหนึ่งครับ สูตรนี้ก็ ใส่หลักร้อยบนครับบวกกันสี่เทื่อ หลักร้อยบนคือสามครับ นี่ครับ สามบวกสามบวกสามบวกสาม สามบวกสาม บวกสามบวกสาม แล้วก็บวกหน่วยครับ บวกหน่วย เลขสองจึงได้จะไม่เขียนเลขหาโอ้ยสมองไปแล้วเด้อบัดนี้ นี่ครับ สามบวกสามบวกสอง สามบวกหลักร้อยบวกกันสี่เทื่อครับสามบวกสามบวกสามบวกสามแล้วก็บวกหลักหน่วยครับ ครับ สามบวกสามได้หก หกบวก สามได้เก้าเก้าบวกสามได้สิบสอง สองบวก สามบวกสามได้หกหกบวกสามได้เก้า เก้าบวกสาม ได้สิบสอง สิบสองบวกสอง เท่ากับสี่ครับ สี่นี่บวกคงที่ครับบวกเลขคงที่คือหกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สี่บวกหกได้ศูนย์ครับ บัดนี้เอาศูนย์นี่ครับ ศูนย์ไปบวกหนึ่ง ได้หนึ่งหนึ่งบวกสองหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สูตร สูตรแรกนี่ สูตรแรกนี่ส้นครับสูตรสองนี่บ่ส้น สูตรนี้ส้นหกกับเจ็ดครับนี่หกเจ็ด นี่ครับ หกเจ็ด สูตรแรกกับส้นนี่ครับ หกเจ็ด สูตรโครงสร้างครับสูตรแรก ส้น สูตรที่สองนี่มาส้นสูตรนี่ครับศูนย์หนึ่งสอง นี่ครับมาส้นสูตรนี่ สูตร หกแถวประกบ สูตรสามเหลี่ยม ศูนย์หนึ่ง แต่ว่าสูตรนี้สูตรนี้เป็นสูตรบนนะครับนี่ส่วนมากมาบนนี่ครับ หรือสูตรนี้มันสิมาบนบ่ครับเนี่ย ศูนย์หนึ่ง เอาครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้แหละครับ สูตรนี้ก็ เขาดีอยู่ครับงวดที่แล้วมันก็มาสามแปด งวดที่แล้วก็มาสามแปด เอา สิเขียนให้มึงจักหน่อยครับแต่บ่จับคู่ให้แล้วครับสิเขียนเด่นคงทีไว้ เด่นคงทีคือสี่ห้า เจ็ด แปดเก้า งวดที่แล้ว นี่ครับงวดที่แล้วมันออกนี่ครับ สามสาม หนึ่ง ห้าแปดสาม ข้างล่างสี่สอง สูตรนี้ก็ใส่ หลักหน่วยบนครับ นี่คือสาม นั่นไปอีกแล้วสมองคือสาม สามบวกแปดคงที่ครับ เท่ากับหนึ่งครับ ได้สิบเอ็ดเอาหนึ่งครับ หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดครับ หลักแสนครับคือสาม บวกเก้าคงที่ สาม เก้าบวกสามในสิบสองเอาสองครับสองเพิ่มเทละแต้มเป็นสามเป็นสี่ เนี่ยครับ มันส้นกันตัวหนึ่งครับคือสี่ ตัดทิ้งไปตัวหนึ่งครับ มันก็เหลือห้าตัว เด่นห้าตัว เอามาจับเด่น เด่นคงที่นี่ครับ นี่ครับมันก็เข้าที่สาม กันจับคู่กันมันก็สิเข้าที่สาม ได้แปดสามสามแปดนี่ครับ มาลางครับเนี่ยครับ งวดก่อนนั้นอีกครับ งวดนึงผ่านไว้งวดก่อนนั้นคือมันออก ห้าเก้าสี่ข้างบนนะครับ หลักหน่วยคือสี่ครับ สี่บวกแปด เป็นสิบสองครับ สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสาม เป็นแปด หลักแสนก็คือสี่ครับ ก็สี่ บวกเก้าคงที่ครับ ก็ได้สิบสาม เอาสามครับ เดินทีละแต้มก็เป็นสี่เป็นห้า นี่ครับมันส้นกันตัวหนึ่งก็ตัดทิ้งไปครับ มาจับคู่กันครับ จับคู่กัน นี่ครับเห็นไหมครับ มันมาแปดสามสี่สองข้างล่างครับ แปดสาม เนี่ยครับมันก็มาสามเนี่ยครับจับคู่กันมันก็สี่ได้สามแปดแปดสามครับเนี่ย มันก็เข้าที่แปดสามครับ อีกงวดหนึ่งครับ เอาศูนย์ห้า งวดออกสี่ศูนย์ห้าเนี่ยครับ สี่ศูนย์ห้า อุ้ย โทษทีครับโทษ มือไปโดนกล้อง เก้าหาตั้งครับหาหลักหน่วย บวกแปดคงที่ครับ เป็นสิบสามครับเอาสาม สามบวกสามเป็นหกหกบวกสามเป็นเก้า หลักแสนครับคือหก หกบวกเก้าคงที่ครับ ได้สิบห้าหาเดินทีละแต้มครับเป็นหกเป็นเจ็ด มันส้นกันกับตัดทีมครับเนี่ย เนี่ยจับคู่กันแล้ว เลขมันออกยังครับ จากศูนย์ห้า มันมาออกเก้าสี่นี่ครับ ตัวนี้เขาก็เขาจับคู่กันมันก็สิได้เก้าสี่ครับเนี่ย เก้าสี่ พี่น้องไปเฮ็ดมึงครับเฮ็ดย้อนหลังมึง กับพี่น้องเฮ็ดมึงกับมันพี่น้องมีตัวเด่นเด่นดีๆกับพี่น้องก็ไปตัดเอาครับ ตามที่ผมเฮ็ดย้อนหลังมึง มันก็สิเข้าอยู่ ปีหนึ่งสิผิดอยู่งวดหนึ่งละมั้งครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ครับมีตัวเด่นๆพี่น้องก็ไปตัดเอาครับ เอาครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้สักนี้ครับ สุดท้ายนี้กับพี่น้องมีโชคมีลาภ สุขสุขคนครับ ถูกหวยรวยเบอร์ สำหรับคลิปนี้ไว้สักนี้ครับสวัสดีครับ